อ่ะ มาอยู่กับตัวของ แมนทิส นะครับ แมนทิส ก็เป็นตัวฮิลนะครับ ความยากดาวเดียว คือทุก skill เนี่ยเขาจะใช้ใบไม้หมดนะสังเกตไหมใบไม้ ยกเว้น skill shift กับยิงธรรมดาไม่ใช้ใบไม้นะครับ โอ้โหแต่ใช้นี่ก็คงไม่พอแล้วเนาะ ก็ เป็นยิงธรรมดานะครับ แต่ว่าไม่ฮิวนะ เออ ไม่ได้ฮิวนะครับ รู้สึกว่าจะได้รับลูกแก้วคืน ถ้าติด cri ติดข้อนะครับ ก็ ulti ก็ เป็นการเปิดเขาเรียกว่าไงอ่ะ
We are undefeatable!
เปิด ก็เปิดฮิวอ่ะ เอาพูดง่ายๆ เปิดฮิวแต่ก็คือว่ามาข้อดีของมันก็คือถ้าสมมติว่าพลังของ ฮีโร่แบบเพื่อนเราเยอะ อ่ะ
We are undefeatable!
มันจะได้แบบพลังเห็นปะ เหมือนได้เกาะมาสีฟ้าเนาะ เออ ประมาณนั้น อ๋อ shift เป็นหลับนะครับ ยิงไปก็ดูดิ ปึ๊บ อ่า นี่นะครับ หลับ แล้วก็ E เนี่ย เป็นการ buff ให้เพื่อนนะครับ boost damage นะ อืม ใช้ลูกแก้วแห่งชีวิต ก็คือลูกแก้วแห่งชีวิตก็คือใบไม้แหละ พูดง่ายๆเนาะ ให้เพื่อนนะครับ อ่า ธรรมชาติพิโรธ อันนี้ก็คือ boost damage ให้ตัวเองนะครับ ก็บุก อ่า บุปผาเยียวยานี่เป็น skill heal นะครับ คลิกขวาได้ ก็คือใช้ใบหนึ่ง ประมาณนั้นนะครับ skill ติดตัวก็คือได้ boost ความเร็วขึ้นที่เมื่อได้รับบาดเจ็บ อ่ะ อย่างเงี้ย ก็คือจะ เคลื่อนที่เร็วเนาะ
My anger is healthy!
แล้วก็ฮิวพลังชีวิตต่อเนื่องเมื่อใช้ลูกแก้วแห่งชีวิต อืม ประมาณนั้น อ่า นี่ก็เป็น skin team up นะครับ ก็ตัวเองจะได้เกิดใหม่นะครับ
I have transcended the physical.
<laughs> เห็นปะ cooldown ร้อยยี่สิบเนาะ ประมาณนั้น ก็ไม่มีอะไรมากครับสำหรับตัวนี้ แมนทิส นะครับ เป็นตัวฮิวที่เล่นง่ายเนาะ เออ เล่นง่ายนะครับ ไม่ยาก อ่า ก็คือพยายามนะ อ่า ข้อดีของตัวนี้ก็คือเขาเรียกว่าไงอะ อ่า มัน คือ คือข้อดีของ ของตัวนี้ก็คือมันเล่นง่ายแหละ แล้วก็มี buff มีทั้ง buff มีทั้งฮิว อืม ประมาณนั้นเนาะ แต่แบบอาจจะไม่ได้ฮิวแบบยืนอยู่นานเหมือน เขาเรียกว่าเหมือนใครวะ เหมือน เอ่อ เอ่อ ลูน่านะ ลูน่าถ้าเปิด ulti เนี่ยแม่งคือยาวเลย แต่อันเนี้ยก็คือแบบข้อดีของมันก็คือแบบได้ทีเดียวอะตุ้มไปเลย เออ ก็คือได้เกาะด้วยได้อะไรด้วยมันก็นะ เออ มันก็จะทำให้ ตัวเนี้ย ฮิวอะเยอะ เออ ฮิวเยอะ เพราะว่า skill ulti ทีนึงเนี่ยแม่ง คุ้มจัดๆนะครับ ขอแบบทีมที่ไหวหน่อยได้ไหม เออ ตอนนั้นนี่ก็เล่นไม่ไหวนะ แบกคนเดียวไม่ได้นะเกมเนี้ย
The right heroes could make all the difference.
Life energy is a powerful weapon against evil.
ขอหน่อย ขอดำมาหน่อย ชิปอืม อดัมอดัม วงไม่มี
Life energy is my eternal guide and the source of my powers.
This is natural. They'll be coming in thirty seconds.
คิว เอฟเลย
Stay strong.
เอาไว้หนีนะครับ
I try to do the right thing, but people always end up thinking I'm crazy.
I know exactly how you feel.
I mean, it's not my fault an Egyptian god whispers in my brain and tells me who deserves his righteous vengeance.
Okay, so maybe not exactly.
The battle starts in five, four, three,
three
two,
two
one.
one
You have to stop them from securing the mission
มาแล้ว
You made me angry!
area.
Our enemies are here! I am wounded.
You need the power.
Who will help?
เฮ้ย ยิงแรงจังอะ ไอ้ปลานั่นยิงแรงแรงจัง แต่เรามันเหมือนแบบ ยิงตอดไปเรื่อยๆนะ อ๋อ อีกคนนึงอยู่บ้านนะครับ
This is natural anger!
Feeling stronger already.
Let me help. Take a nap.
The wounds are gone. Thanks.
It pleases me to be helpful.
I our foes have found us. Destroy the culling turret.
Leave them to Khonshu!
Oh,
I need assistance.
Done enough damage for today.
You need let me help.
May Khonshu show you mercy. You made me angry.
Fear best self. I must resist. Thanks so much. Too fast for you.
มี skill shift อะที่พอจะทำให้มันหนีได้
You made me angry.
You're mine.
Help is here. I vented my anger.
Fear best self. Feeling stronger already.
I'm hurt.
A nice deep breath. We are undefeatable!
Gone.
You made me angry! Help is here. Help, friends. A nice deep breathe.
Needed a little boost. Thanks.
Let me help.
โอ้ ฮิว ฮิวฮิวอย่างเดียวฮิวไม่ทันครับ ที่ผมไม่รู้จะฮิวยังไงแล้วเนี่ย
Feel better, fight better.
Needed a little.
You needed some help, didn't you? In its tracks. Oh, I need assistance. Turn around, quick. Chin up.
Leave that to Khonshu!
Don't come back.
'Twas but a scratch.
You needed some help, didn't you? This is natural anger. You look tired.
เฮ้ยตก
Oh.
ตกแม่งเลยแต่คือเกมนี้มันไม่มีแบบให้ดูนะ บางทีเรานึกว่าลงไปได้ที่ไหนได้ตกไปแล้ว
That's supposed to hurt.
Help is here.
Judge, jury,
I was worried.
executioner! God's might!
You needed some help, didn't my anger is healthy? Help, friends, fear thyself. I suck. Help is here. Um, help. You stop them in their tracks. My anger is
โอ้โห
That's three of them.
I'm good to go.
ยืนยิงอย่างชิว ทีมเราจะไปอีกแล้ว
Enemy in front of us.
Let me help.
I am strengthened for battle.
I suck.
They've made it halfway! Stop them! My anger is healthy!
Better stop that vehicle!
Help, friends! I suck! We are undefeatable!
I was worried. That is some real firepower, Frank.
Better make this count.
Good medicine.
Leave them to Khonshu!
They hit a checkpoint. Now might be a good time to stop them.
เฮ้ย เอาว่ะ
Frankie.
I like it cold.
Time to make them pay.
I am healed. That makes me feel good. See them? Right there. Chin up. Be your best self. Turn around, quick. I suck. This is natural anger. I am strong together.
Ah, that's better.
The Punisher's turret is active.
Help is here.
เฮ้ย ระวัง
Oh, I need assistance. Take a nap. It's the grand finale.
เฮ้ย กระตุกอะไรอ่ะ
I am healed.
Strange sprung a portal here.
Chin up.
เฮ้ย โดนอีกเหรอตรงเนี้ย เกิดบ่อหมดเลย
My anger is healthy. Feel better, fight better. Ready to do some damage.
So it begins.
I suck. It's now or never. Stop them!
Stronger already.
You don't have to fight alone.
Perfect.
Help, friends.
The Punisher's turret is active.
No longer a threat.
Good medicine. Bombs away. Maximum pulse!
เอ้ย แม็กซิมอฟเหรอ
Bombs away. Maximum pulse!
<laughs> เอาเว้ย ดันกลับ ดัน กลับ
Leave them to Khonshu!
Chin up. Thanks so much.
I spot some bad guys. I'm a sitting duck.
Good medicine.
I like we are undefeatable!
By the eye of Agamotto! Destroy the Nemesis turret.
แล้ว เฮ้ย
Mind the exploding plasma!
เฮ้ย
Help, friends.
I unleash the Vishanti's power!
นี่นะครับอย่างที่บอกก็คือ เมื่อกี้เนี่ยผมพูดเลยนะ อยู่แทบไม่ทันนะ
It pleases me to be helpful.
เห็นปะ
I like the cold.
Only sixty seconds left.
ถ้าเป็นลูน่ามัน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 ดีกว่านี้ไงแล้วมันเคลื่อนที่เห็นปะ ลูน่าดีจะตาย
Snowball fight. Shake it up!
Such newfound power.
Blow up! Down to thirty seconds! Don't let them break us!
All right, that feels better.
Judge, jury,
You needed some help, didn't you? Let me help!
executioner!
Shoe.
I like the cold. Be strong together.
เนี่ยบัฟให้เพื่อนนะ
The final ten seconds!
Don't mess with the Amazing Spider-Man!
Amazing Spider-Man อยู่ไหนวะ
You'll have to keep fighting until we have a winner!
I know.
I'm opening a portal.
I need help, friends! Be strong together.
A short.
Expecting.
เฮ้ย
I need some help.
Good medicine.
Be your best self.
ยากหน่อยนะน้อง ยากหน่อยนะน้อง เพราะว่าพี่อะ
Me help.
เพราะพี่อะมันแบบว่าเปิดอันตีมาแล้วดิ
You made me angry. You don't have to fight alone.
Excellent form. I'm opening a portal.
Love battlefield medicine.
ยากหน่อยนะเพราะพี่มันเปิดอันติไว้แล้วไง เปิดอันติในท้องสนามนะครับ <laughs> อืม ได้อยู่นะครับ แต่ว่าน่าจะมีบัฟ คือบัฟให้แบบ ไหนดูดิ นี่ไง โคตรแรง
Surrender your strength. All right, that feels better. The moon haunts you!
โอ้บัฟ ดูดิ แรงจ้า
I am vengeance!
นะครับ เอาไปเลย ไหนดูของเราดิ เราไม่น่ามีอะไรมาก
This is natural anger.
<laughs> ใช่เหรอมันใช่จังหวะนี้เหรอ แม่งเอ้ยตกมาตาย อ่ะก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับเฮ้ยขออีกรอบทำไมอะ โอเคขออีกยกหนึ่งไม่ได้แล้วครับ ก็นะ สำหรับตัว อ่าตัว support นะครับ ที่เล่นง่ายอีกตัวหนึ่งแมนทิสนะครับ ก็โหเปิดคือ ข้อข้อข้อดีของมันเลยเนาะ คือมันเปิดแบบ เปิด ulti ที่เออเปิด ulti ที่เจฟมันกินได้อะ <laughs> คือเจฟกินปุ๊บเราเปิด ulti เมื่อกี้คือแบบ พลิกอยู่เหมือนกันนะ เออ ก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับตัวนี้ก็เทคนิคไม่ได้มีอะไรเยอะ คือมันอาจคือมันยืนยากนะ ข้อข้อเสียของมันเลย คือต้องยืนแบบ ต้องต้องต้องยืนดีๆอ่ะ แต่ตัวฮิวมันไม่ได้เหมือนกับแบบ อ่ะลูน่าเนี่ยก็ยังก็ยังมีมี skill ให้หนีอยู่นะ อืม ตัวอื่นก็มี skill ให้หนีเหมือนกันนะครับเดี๋ยวค่อยรีวิวไปเรื่อยๆนะครับหลายตัวเหลือเกินโอเคไว้เจอกันใหม่นะครับช่วงนี้จะเป็นฮิวก่อนนะเจอกันใหม่ครับคลิปหน้า ไปละเออผมมี skill skin เขาด้วยเนี่ย เนี่ยใน part ปะ อือหือ เห็นแล้วอยากได้ซะเหลือเกิน อุ้ย skin นี้ ว้าว อยู่ในแพ็คนะครับ โอเคไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบายครับผม